สวัสดีครับ วันนี้บริษัท PATANA HEAVY MACHINE ขอมารีวิวรถตัก KOMATSU WA สามร้อยแปดสิบ รุ่น หก นะฮะ เป็นรถพิมพ์นิยมที่นำเข้าจากญี่ปุ่นและบอกเลยว่าสภาพเดิมๆ มาดูกันใกล้ๆครับ กระทะล้อหลังข้างขวา นี่คือสีเดิมสภาพเดิมนะฮะ มาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ปกติก็มีแต่เหล็กครับ ส่วนมากสีจะหายหมด เห็นไหมฮะ นี่ล้อหน้าข้างขวานี่สวยๆอย่างนี้เลย มาเดิมๆเลยครับ จะมีแผลนิดหน่อยก็เป็นธรรมชาติครับ รถคันนี้เนี่ยตักขนาด สามจุดแปด คิว นะฮะ ยกสูงจากพื้นถึงสลักความหงายปุ้งกี่อยู่ที่ สี่ เมตร แล้วดูสภาพความแห้งของรถสิครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ทางด้านหน้าข้างขวาของรถนะครับ สังเกตน็อตนี่น็อต KOMATSU แท้ๆครับ ไฟทุกอย่างสมบูรณ์หมดครับ นี่กระบอกไฮดรอลิกหน้าข้างขวานะฮะ สียังเดิมๆมากๆเลยครับ ส่องหัวเก๋งใกล้ๆครับ ผมส่องใกล้ๆให้ลูกค้าเห็นนะว่าเนื้ออนูของมันเนี่ย มันคือให้เห็นกันชัดๆว่าของแท้อะครับ เพราะว่าคนที่เล่นรถเนี่ยเขาดูรถออก ถ้ารถทำสีเนี่ยเนื้อจะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ใต้หัวเก๋ง อันนี้ผมเอากล้องส่องเข้าไปใกล้ๆนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยศีรษะเราไม่สามารถที่จะมุดเข้าไปได้แบบนี้ ก็อาศัยกล้องเนี่ยแหละฮะ แล้วกล้องสมัยใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้ภาพชัดยิ่งกว่าลูกตาของเราอีก ตามตะขงตะเข็บด้านบนด้านล่างนี่ผมส่องใกล้ๆให้ดูให้หมดเลยฮะ เพราะว่าเวลาคนเล่นรถจริงๆเนี่ยเขาดูกันแบบนี้ฮะ เขาดูกันใกล้ๆ ดูสิฮะ ตะเข็บข้างในด้านเนี้ย ผมชี้ให้ดูนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยคือต้องมีสนิมฮะ ต้องมี แล้วนี่ไม่มีเลย คือแล้วเป็นสีเดิมนะ อ่ะ เดิมไม่เดิมอ่ะ ให้ดู เห็นไหมฮะ พังผืด นี่คือพังผืดของความเดิมฮะ ดูเนื้อสีจับดูรูปสัมผัสก็รู้ครับเนี่ย เดิมแท้ๆเลยฮะ ถ้ารถไม่สวยจริงนี่ถ่ายใกล้ๆอย่างนี้นี่ฟ้องหมดฮะ แต่นี่คือต้องการให้จ่อให้เห็นเลยฮะว่านี่ของแท้ ตะคงตะเข็บไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยดาม รถสมบูรณ์มากดูเฟรมหน้าข้างขวาครับ อันนี้อยู่หลัง ล้อหน้าข้างขวาแล้วก็มาดูเฟรมหลัง ข้างขวานะฮะ ดูดูนะฮะ พังผืดของมันเนี่ย สวยไม่สวยละครับ ส่องมันทุกมุมทุกจุดนะฮะ ดูพูดง่ายว่าลงรายละเอียดจริงๆอะครับ มาเปิดดูเก๋งข้างขวา อันนี้ control นี่อิสระกระเบาะนะฮะ แล้วก็ดูสันประตงประตูเนี่ย รถสมบูรณ์มากฮะ น่าใช้ครับ ผมพยายามหารถสวยนำเข้าจากญี่ปุ่นให้ลูกค้านะฮะ พยายามจะเสาะแสวงหาเจ้าของที่เขาดูแลรถดีๆใช้รถถนอมถนอมนะฮะ ถ้าได้มาอย่างนี้นี่ผมถือว่าพอใจครับ สภาพระดับนี้เนี่ย ตอนนี้เราอยู่บังโคลนหลังข้างขวาของรถกันอยู่นะฮะ ดูเฟรมนะฮะ สวยมาก แล้วก็ดูนี่ฮะ สีเงินเงินอยู่เลย บันดงบันไดอยู่ครบทุกจุด คนเล่นรถนี่เห็นนี่ยิ้มเลยฮะ เขาดูออกครับ เนี่ยฮะ เคาะสีเดิมๆ เสียงเดิมๆ มาครับ มาเปิดเครื่องข้างขวาของรถดู เครื่อง หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด เครื่องของ KOMATSU หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะฮะ ตัวนี้ หก สูบเทอร์โบนะฮะ แล้วส่องกันแบบประเภทแบบจุดที่ไม่ควรส่องอ่ะ ผมส่องให้ดูเลยเนี่ย สวยไม่สวยอ่ะ เห็นไหมครับ เปิดกว้างๆให้ดูเลยฮะ เอาชัดๆเลยครับ หลังฝาโปร่ง พยายามคัดรถสวยให้ครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีวินัยในการใช้รถ ผมมั่นใจว่าที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้นะฮะ เพราะว่าดูพฤติกรรมจากภัยสึนามิได้อะ ทุกคนในโลกนี้เห็นน่ะว่าเขาไม่มีข้าวจะกินน่ะ แต่เขามีวินัยในการต่อคิวอะ ซึ่งเป็นอะไรที่โชว์ความมีวินัยเขาสุดๆแล้ว เช่นเดียวกับการใช้รถเช่นกันครับ รถคันนี้นะฮะ ชั่งจากท่าเรือตอนเอาเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะฮะ หรือว่า สิบเจ็ด ตัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะฮะ อันนี้ระบบดีดฝุ่นด้านหลังนะฮะ พัดลมนี่บอกเลยว่าใหญ่ ใหญ่แบบพัดแรงมากฮะ แล้วก็สามารถดีดฝุ่นจากรังผึ้งหม้อน้ำได้ เนี่ยฮะ เฟรมด้านหลังข้างซ้ายนะฮะ เท่านี้ยังไม่สุดครับ เดี๋ยวส่องไปเรื่อยๆฮะ จะเห็นว่าหลายๆจุดเนี่ยที่เขาไม่ส่องกันให้ลูกค้าดูอะ แต่ผมส่องให้ลูกค้าดูอะ เพราะรถคันนี้คือเขาสวยจากตัวเขาจริงๆครับ เอามาดูเครื่องด้านซ้ายกันครับ เนี่ยฮะ ฉนวนยังอยู่ครบเลย เนี่ยตามจุดที่ชี้ชี้ชี้เนี่ย คือถือว่าเป็นจุดที่สวยอะ แล้วดูเปิดชุดพวกดีเลย์ต่างๆอะ แล้วดูคานเหล็กของดีเลย์อะ ยังสวยๆอยู่เลยอะ คือถือว่าเป็นรถที่สวยมากนะ สวยมาก ส่องกันทั่วๆเลย เอาใกล้ๆนะ เดี๋ยวส่องใกล้ๆให้ดูเนื้อเลยนะ พังผืดเนี่ย เนี่ยทำไม่ได้ ถ้าไม่เดิมนี่ทำไม่ได้ มันเดิมเดิมอ่ะ สวยแบบเดิมๆอ่ะ คนที่เป็นช่างสีเนี่ย หรือคนเล่นรถเนี่ย เขาดูรู้ เนี่ยผิวเดิมๆเนี่ย ฝาโปร่งเงาๆ มีโอกาสเรียนเชิญนะฮะ ผมบริษัท PATANA HEAVY MACHINE อยู่สมุทรสาครกมห้าสิบครับ ริมถนนพระรามสอง ผมโชว์เรียกว่าโชว์ให้เห็นตะขงตะเข็บกันใกล้ๆ เห็นพื้นผิวกันชัดๆฮะ ในจุดที่ไม่ควรส่องผมก็ส่องให้ดูชัดๆเลยครับ เนี่ยฮะ สียังเป็นเงินๆอยู่เลยอะ ใต้หัวเก๋งข้างซ้ายแล้วนะฮะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะส่องไปด้านหน้าของรถฮะ เขาเรียกห้อง control นี่ ตามคานรอยเชื่อมอะไรนี่ไม่มีร้าวครับ ไม่มีดามครับ นี่ด้านซ้ายห้องเกียร์ครับ ใต้หัวเก๋ง ถือว่าสวยมากๆแล้วนะฮะ สวยแบบเดิมๆเดิมๆ หัวอัจจรบีและแป๊บนี่คือแบบสภาพไม่มีคำว่ากร่อนจากการผุอะฮะ แล้วตรงจุดที่มันจะต้องกร่อนหรือว่าหมักหมมเนี่ย มันก็คือหมักหมมนะ มันหนีไม่พ้นนะ แต่มัน มันไหม้อะ มันไม่มีอะ เนี่ยฟองน้ำยังอยู่ แล้วก็นี่อยู่ข้างซ้ายเปิดห้องเกียร์ ฝาเกียร์ด้านซ้ายของเฟรมให้ดูอะ ส่องกันแบบใกล้มากนะ เนี่ย ถือว่าสวยจริง อันนี้คือข้างซ้ายของรถนะฮะ เป็นเฟรมด้านซ้ายส่วนข้างหลังนะฮะ แล้วส่องมองขึ้นไปฮะ ของลังเครื่องมืออะไรนี่สมบูรณ์ทุกอย่างครับ หัวเก๋งหน้าข้างซ้ายเราเปิดดูครับ แสงสะท้อนกับประตูนี่เงาแวบเลยฮะ ฝ้าเพดานทุกอย่างสวยครับ ตอนนี้ยืนอยู่บนหัวเก๋งนะฮะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูว่ามีคู่มือมาด้วยนะครับ ผมวางไว้ให้ตรงนี้นะฮะ แล้วผมตัดกระดาษลังวางไว้ให้ครับ เพราะว่าจะได้มีไว้รองเท้านะครับ แล้วก็ดูเฟรมด้านหน้าฮะ นี่เป็นจุดหมักหมมแต่สวยสุดๆครับ เนี่ยฮะ หลังคาด้านบนนี่สวยแบบสวยเลยอ่ะ นี่บนของฝากระโปรงรถนะครับ พื้นบังโคลนข้างซ้ายของรถหรือว่าจะเป็นราวจับนี่สวยหมดฮะ เนี่ยฮะ ดูความเดิมของสีสิครับ เนี่ยคือสีเดิมสภาพเดิมนะฮะ เบาะเป็นเบาะ Air Suspension นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่มนวลแน่นอนเวลาขับในพื้นที่ขรุขระนะฮะ แล้วก็มี Ride Control ฮะ Ride Control นี่ก็คือว่าเวลาเราตักของเต็มบุ้งกีเปิดสวิตช์ตัวเนี้ยมันจะช่วยพยุงไม่ให้ของหกเรี่ยราดนะฮะ เนี่ยฮะ น็อต KOMATSU เดิมสุดๆนะครับ ใต้โคมไฟเห็นไหมฮะ เห็นความเดิมไหมฮะ ส่องกันใกล้ๆนี่คือเดิมจริงๆอ่ะ แขนด้านหน้าข้างซ้ายกระบอกหน้าข้างซ้ายนะครับ ส่องใกล้ๆเลยให้เห็นถึงอนูเลยแล้วเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้นี่เปิดห้อง control ด้านหน้าให้ดู นี่อย่างที่บอกอ่ะเฉพาะรถใหม่ที่กล้าเปิดนะแต่ผมรถมือสองคัดพิเศษนำเข้าจากญี่ปุ่นสภาพสวย เนี่ย mark เมิร์กอะไรนี่ตามตะขงตะเข็บนี่จุดหมักหมมต้องมีสนิมไม่ไม่มีเลยของแท้ๆเลย ทั้งซ้ายและขวาฟองน้ำยังอยู่เลยทั้งซ้ายและขวาเช่นกันนะ แห้งครับแห้งทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยอะ เปิดให้ดูกันชัดๆเลยครับแล้วเดี๋ยวดูคานฮะคานที่วาง control เนี่ย สวยขนาดไหนฮะแล้ว control นี่เป็นชั้นๆๆๆงี้ control นี่ดูแลง่ายนะฮะ เนี่ยฮะคานสวยมากนะครับ เพลากลางเพลาหน้านี้เราถอยออกมาครับถอยออกมา มาดูคานรับน้ำหนักข้างซ้าย ส่องยังไงก็สวยนะ เนี่ยรถมันครบจริงๆอ่ะดูดิปกติกระจกที่ยึดกับฝากระโปรงท้ายอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีมานะ อันนี้คือมาเดิมๆติดกับรถมาเนี่ยครับอันเนี้ยฮะที่ผมชี้เนี่ย แล้วก็ท่อไอเสียนะฮะสีเดิมสภาพเดิมฮะ แล้วเนี่ยฮะส่อง เฟรมด้านซ้ายหลังเนี่ย หรือเฟรมด้านขวาหลังทุกอย่างเนี่ยเอาไปดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวหาว่าผมทำสี ไม่ทำนะฮะกระทะล้อหลังข้างซ้ายครับ เดิมไม่เดิมครับเนี่ยฮะ mark เมิร์กโชว์ความเดิมของมันหมดเลย มีร่องรอยการใช้งานแต่ยังสวยอยู่อันนี้กระทะล้อหน้าซ้ายนะครับ ถือว่าเนี้ยบฮะถือว่าเนี้ยบ แล้วเป็นรถที่ใช้ดีฮะตัวนี้รถใช้ดีเพราะว่าเวลาคุณเปิด control ยกยก control แขนเนี่ยมันรู้เลยน้ำมันเนี่ยต้องยิงไปจำนวนเท่าไหร่ไม่ใช่ เปิดนิดเดียวมันยิงไปร้อยโอ้โห ไปหนักปั๊มหนักการทำงานต่างๆเกิดความร้อนสึกหรอทุกอย่างพ่วงกันหมดเลยแต่นี่ไม่ใช่นี่สมบูรณ์มากๆยังไงเรียนเชิญนะฮะผมอยู่สมุทรสาครกมห้าสิบริมถนนพระรามสอง ขาดเหลืออะไรโทรมาได้ฮะเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สอง หก หนึ่ง สี่ สอง นะฮะ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่รับชมการรีวิวของเราถ้าชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยแชร์นะฮะหรือกด subscribe เพื่อติดตามผลงานเราต่อๆไปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ